เตรียมตัวออกเดินทางดินแดนหิมะสุดโรแมนติกกับทัวร์ส่วนตัวซัปโปโร โอตารุ นิเซโกะ 5 วัน 3 คืน เริ่มต้นการผจญภัยที่หุบเขานรกจิโกคุดานิอลังการไปกับไอน้ำร้อนและบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติรายล้อมไปด้วยภูเขาหิมะและธรรมชาติสุดขาวโพลนให้บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ในอีกโลกหนึ่งบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตต่อด้วยความสนุกตื่นเต้นที่นิเซโกะวิลเลจสกีรีสอร์ทสกีรีสอร์ทชื่อดังระดับโลกที่คุณจะได้สัมผัสลานสกีหิมะปุยฟูฟ่องท่ามกลางวิวภูเขาและท้องฟ้าสีครามนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย
ที่ ให้ ต่อ
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งกระเช้าลอยฟ้าชมวิวภูเขาหรือเล่น
หรือ
snowmobile บอกเลยว่าสนุกสุดๆ และนี่คือหมู่บ้านเทพนิยายนินเกิลเทเรส หมู่บ้านไม้กลางหุบเขาได้รับการออกแบบให้คล้ายฉากในนิทานแฟนตาซี
ที่ได้
โดยบ้านแต่ละหลังภายในจะเป็นร้านขายงานฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับหรือแก้วเป่าเทคนิคดั้งเดิม นอกจากนี้ยังมีงานไม้แกะสลักไปจนถึงเทียนหอมที่อบอวลด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติ
ไป
ตามรอยความโรแมนติกกันต่อที่เมืองโอตารุเดินเล่นสบายๆริมน้ำกับวิวเมืองสุดคลาสสิก ฝั่งคลองถูกปรับเป็นร้านอาหารคาเฟ่ พิพิธภัณฑ์เล็กๆทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความวินเทจ อีกหนึ่งสถานที่คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีโอตารุ ภายในพิพิธภัณฑ์คือโลกของเสียงเพลงและความโรแมนติกที่รวบรวมกล่องดนตรีนับหมื่นชิ้นจากทั่วทุกมุมโลกผู้มาเยือนสามารถซื้อกล่องดนตรีที่ถูกใจ
และ
อยากจะ custom เองเลือกตัวเรือนเลือกเสียงเพลงก็ทำได้นะ สถานที่ที่ห้ามพลาดก็คือย่านซูซูกิโนะที่เต็มไปด้วยความคึกคักและแสงไฟนีออนที่ส่องประกาย ที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารชื่อดัง ไปจนถึงบาร์และไนท์คลับที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนจากทั่วทุกมุมโลก อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัวอย่าลืมSIAM PRO X ซานต้า